วัดนวลนรดิศนะโยมวัดนวลนรดิศ ก็เลยเรียกไว้วัดมะกอกเหมือนกันนะโน้นก็เป็นวัดมะกอกในก็อยู่ในคลองลึกเข้าไป วันนี้เลยชื่อวัดมะกอกนอกเพราะมีวัดมะกอก
เมตตา แจกของมงคลในบางสิ่งบางอย่างนะที่มีอยู่ตรงนี้ ครับ พวงมาลัย พวงมาลัย โยมก็ไปบูชาที่พระปรางเลยนะไปวางเรียงให้สวยงาม ตามมุม ในพระปรางเลย
อนุโมทนาสาธุตามเสียงดังๆนะคุณโยมทุกคนทุกท่านนะ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งขยะไว้ที่